U20 ไทยถล่มชนะอิหร่าน บีตบแหลกแหวกเสียงแตร แชมป์กลุ่มที่ 1 ของสายตามเป้า ทะลุรอบก่อนรองชิงแชมป์เอเชีย 8 ทีมสุดท้ายอย่างสวยๆ แมตช์นี้ถึงแตรจะดังแต่ก็ต้านความปังของสาวไทยไม่อยู่ และที่นี่ 168 Comment Channel ค่ะ เกมนี้ไทยเราชนะก่อนลงสนามแล้ว ต้องพูดนะคะว่าเป็นเกมที่ไทยของเราเนี่ยค่ะ ชนะอิหร่านก่อนลงสนามแล้วก็ได้ค่ะ คือด้วยดีกรีความเก่งของสาวไทยนะคะ กับอิหร่านเนี่ยเรียกว่าชื่อชั้นนั้นห่างกันมากนะคะ แต่สิ่งที่เขาทำให้เราเจอกับปัญหาใหญ่แล้วก็ยังแก้ไขยากนั่นก็คือความสูงของเขานั่นเองค่ะ น้องๆสาวอิหร่านเนี่ยค่ะ เฉลี่ยเนี่ยในชุดนี้นะคะสูง 180 เซนติเมตรขึ้นน่ะมีคนนึงนะคะที่สูงเกือบ 200 เซนติเมตรนะคะสำหรับเกมนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีเสียงแตรก่อกวนตลอดจนแบบจบเกม แต่อิหร่านก็แพ้เรารวด 3 เซตตามเป้าค่ะ สถิติในเกมนี้น้องเฟิร์นทุบพื้นแตก 19 แต้มมาโอ้โหแม่เจ้า และเราขึ้นที่ 1 นำจ่าฝูง เซตที่ 1 ตามคาดไทยเล่นได้ตามมาตรฐาน คุณผู้ชมคะเซตที่1เนี่ยนะคะเริ่มมาเนี่ยไทยเราก็เล่นได้ตามมาตรฐานนะ ภาพรวมฟอร์มการเล่นของเราเนี่ยค่ะบอลรับดีขึ้นกว่าเดิมจากที่เจอเวียดนามนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยมีการแก้จุดบกพร่องตรงนี้ และด้วยความที่ทีมอิหร่านเนี่ยค่ะเขาก็เป็นทีมรองเราอยู่มากด้วย และสำหรับในเซตนี้นะคะ น้องเฟิร์น วริศรา สีทาเลิศก็เป็นกำลังสำคัญคือโจมตีได้อย่างเต็มที่ทำให้ไทยของเราเนี่ยคะเริ่มต้นเซตแรกได้อย่างแข็งแกร่งและนำไป 13-5 ค่ะ จากการเสิร์ฟอันยอดเยี่ยมของน้องส้มนครินทร์พรบุตรดาอีกหนึ่งคนนะคะ และก็รวมทั้งการเล่นเข้าขากันแบบเนียนตายอย่างสุดๆเลย กับน้องออมทรัพย์ ปพัชญา พลคำน้องนายธัญพร สีโซ่ทำให้ไทยของเราเนี่ยค่ะทำแต้มขึ้นห่างเป็น set point ที่ 24-12 และก็ชนะไปด้วยคะแนน 25-14 ค่ะ เซตที่ 2 ความสูงทำพิษเกือบขิดเสียเซตให้อิหร่าน ค่ะและสำหรับเซตที่2นี่นะคะสาวไทยของเรา <laughs> ต้องบอกว่าเกือบขิดนะโอ้โห แต่กลับมาได้ค่ะ คือมีลุ้นตื่นเต้นทั้ง2ทีมนะ เซตเนี้ยดูแบบว่าเล่นกันสูสีสูสีอะค่ะ ฟอร์มการเล่นรวมๆเนี่ยเหมือนสาวไทยของเราเนี่ยค่ะ เล่นแบบผ่อนแรงลงไปหน่อยนึงทำให้สกอร์ของในเซต2เนี่ยนะคะพลิกไปพลิกมาเดี๋ยวเรานำเดี๋ยวเขานำอยู่หลายครั้งเลยนะคะและเมื่อสกอร์มาเสมอกันที่ 15-15 นี่นะคะ ไทยก็เปิดเกมรุกจากทุกทิศทางเลย น้องเฟิร์นและน้องนายต่างช่วยกันเป็นกำลังสำคัญในการทำคะแนนให้กับไทยค่ะ แล้วก็คอยสกัดกั้นแนวรับนะคะ ถึงแม้ว่ารูปเกมของเราเนี่ยจะดูเหนือกว่าเขา แต่ว่าต้องบอกค่ะว่าเกมที่2เนี่ยนะคะสูสีสูสีกัน เราก็ทำแต้มเสียเองก็เยอะนะคะ ข้อได้เปรียบของเขาเนี่ยก็คือความสูงนี่แหละค่ะโดยเฉพาะบอลเร็วของเขาเนี่ยสูงทีเดียวต่อไปนะคะถ้าสาวอิหร่านเนี่ยนะคะพัฒนาในเรื่องของทักษะวอลเลย์บอลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวค่ะและตอนนี้นะแต้มก็เบียดเฉียดฉิวกันมา 22-24 ก่อนที่น้องกาญจนา ศรีใสแก้วของเราที่ลงไปเป็นตัวสำรองตบส่งพลังปิดเกมไป 25-22 เซต 3 เซตนี้เอาจริงปิดจ็อบเร็วตามใบสั่ง และสำหรับเซตที่ 3 นี่นะคะต้องบอกว่าเราจะต้องปิดเซตนี้ให้ได้อย่างสวยงามและสำหรับอิหร่านเนี่ยเขาก็อยากจะได้เซตนี้นะคะจากเกมเซตที่2เนี่ยค่ะโค้ชของเราเนี่ยเปลี่ยนตัวน้องลงเล่นเหมือนกับลองแผนการเล่นน่ะทำเอาฟอร์มของเราเนี่ยดูแบบรวนๆหลายคนที่ดูเนี่ยอาจจะมีแบบหงุดหงิดนะคะกับการเปลี่ยนตัวของโค้ชสำหรับใครที่ดูเกมนี้นะคะอยากให้พูดคุยกันค่ะว่ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะคะแต่เซตสุดท้ายนี่นะคะสาวไทยของเราเอาจริงปิดจ็อบเร็วตามใบสั่งค่ะ ผลงานของเราเนี่ยทำได้ดีในเซตนี้นะคะโดยเปิดเกมรุกอย่างแข็งแกร่งทำให้ทีมของเราเนี่ยนำไป 15-10 ก่อนที่สาวๆอิหร่านค่ะจะทำคะแนนไล่มาเป็น 19-12 ก็ไม่ยอมแพ้เราง่ายๆนะคะแต่ไม่เป็นผลค่ะไทยบุกไปเอาชนะเซตนี้ด้วยสกอร์ 25-17 โอ้โหคุณผู้ชมคะนี่ขนาดในสนามเนี่ยมีเสียงแตรรบกวนสมาธิเราแบบดังมากเลยนะคะสังเกตน้องๆในทีมของเราเนี่ยค่ะถึงต้องหลับตาเชื่อมจิตเรียกสมาธิโอ้โหก็ดังขนาดที่มีแฟนๆมาเม้นว่ากำลังเคลิ้มๆสลึมสลือดูการแข่งไปเนี่ยยังตกใจเลยนะคะ บอลสูตรปล่อยไม่หมดลิเบโรเล่นได้ใจคุณผู้ชมคะจากรูปแบบเกมในวันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าน้องๆยังไม่ได้ปล่อยพลังบอลสูตรที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเนี่ยเต็มที่เท่าไหร่และการเปลี่ยนตัวของโค้ชก็มีส่วนที่ทำให้ฟอร์มของเราเนี่ยดูรวนๆไปนะคะอันนี้เป็นความคิดเห็นของแอดมินนะและสำหรับลิเบโรวันนี้เนี่ยเล่นได้ใจแฟนๆไม่น้อยเลยค่ะ แต่สิ่งที่เราจะต้องแก้เกมเพื่อเตรียมรับมือกับทีมจีนก็คือเรื่องบอลเร็ว middle block ของเราเนี่ยจะต้องอ่านเกมให้ขาดแล้วก็ตามบล็อกให้ทันเวลาตบก็ต้องกดให้ลงเร็วและแม่นยำเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยจับทางเราได้ทันนั่นเองนะคะและยังรวมทั้งบอลเร็ว บอลแรกที่เราต้องทำให้ได้อีกด้วยค่ะ ยิ้มสวยสยบกลบเสียงแตรนรก และจบเกมเนี่ยนะคะสาวไทยเราก็มารยาทดีค่ะสร้างความประทับใจทำน่ารักอีกแล้วค่ะด้วยการที่เดินยิ้มเข้าไปจับมือให้กำลังใจกับทีมอิหร่านโดยเฉพาะ นักกีฬาที่ได้รับบาดเจ็บนะคะเป็นการสยบการเชียร์ของแฟนอิหร่านที่เป่าแตรรบกวนนักกีฬาของเราตลอดทั้งเกมเลยอ่ะโอ้โห เหมือนลากมาตบกลางสี่แยกเลยค่ะอันนี้หยอกๆนะคะ ก็ทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าอารมณ์เสียแบบเป็นเอกฉันท์เลยอ่ะกับเสียงแตรของแฟนๆอิหร่านเลยนะ ก็มีหลายคนก็บอกว่าทำไมนะเจ้าภาพก็ถึงปล่อยให้มีเสียงแตรรบกวนนักกีฬาเยอะขนาดนี้ดังขนาดนี้นะคะ เตรียมแผนตบถล่มคาซัคและจีนนายกิติเดชอาจวิชัยหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้ให้สัมภาษณ์หลังการแข่งขันนะคะว่าวันนี้เราต้องชื่นชมอิหร่านเพราะว่าพวกเขามีผู้เล่นตัวสูงและมีการป้องกันที่ดีแต่ทีมของเราก็พยายามช่วยเหลือกันทั้งในการป้องกันและเกมรุกผู้เล่นบางคนในทีมของเราเล่นด้วยความกังวลโดยเฉพาะเมื่อเกมเข้มข้นขึ้นยังไงก็ตามเราได้สอนให้น้องๆเข้าใจแผนการเล่นและทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นหลังจากนี้เราจะเจอกับคาซัคสถานและจีนในนัดต่อไปคาซัคสถานเราไม่สามารถประมาทพวกเขาได้เลยเพราะเขาตัวสูงกว่าเราและเราต้องเล่นเกมรุกอย่างดุดันเพื่อจำกัดเกมรุกของพวกเขาสำหรับเกมกับจีนผมคิดว่าเราต้องใช้เกมรุกที่รวดเร็วและเกมรับที่ดีและนี่ก็คือคำสัมภาษณ์ของโค้ชชุดนี้นะคะ คุณผู้ชมคะติดตามเชียร์และให้กำลังใจน้องๆชุดนี้กับรายการนี้นะคะให้เป็น 4 ทีมที่ดีที่สุดเป็นตัวแทนของทวีปเอเชียสู่เส้นทางชิงแชมป์โลก 2025 รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีกันนะคะในนัดต่อไปที่สาวไทยของเราจะเจอกับคาซัคและจีนคุณผู้ชมอยากเห็นอะไรที่เปลี่ยนไปมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องนี้กันนะคะหรือรักใครชอบใครส่งกำลังใจด้วยการพิมพ์ชื่อพร้อมเบอร์ใต้คอมเมนต์นี้กันเยอะๆค่ะเชียร์วอลเลย์บอลไทยและรักวอลเลย์บอลไทยไปด้วยกันนะคะไปละสวัสดีค่ะ